Entire thing, Nancy, the whole thing. A hundred and forty-two years of fighting. Gone. For nothing. For nothing.
บาดเก็บหู
I loved him, Nancy. Even if I hated him, which I never did, I did nothing but.
สวัสดีค่ะ โอ้ยเบิ่งพี่น้อง ผมงอก ทักทายช่อง YouTube สัก ทักทายอัน จักยี่สิบนาที จักยี่สิบนาทีค่ะ คิดฮอดข่อยเป็นหยังข่อยคือคิดฮอดพวกเจ้าทางช่อง YouTube ข่อยก็บ่รู้ อื้อ สิกลับบ้านขอนแก่นจะได้หนาวหนาวพี่น้อง กรุงเทพหยังคือหนาวแท้ กรุงเทพแล้วเป็นหนาวหนาว
Yeah.
<coughs>
On further investigation of
กรุงเทพเป็นหนาวหนาวสวัสดีค่ะสิบท่าน
has changed the cause of death from suicide to undetermined. Additional evidence from the scene
กินโปรตีนแล้วผมผมหนา
cause of death.
กินโปรตีนแล้วผมหนากว่าเดิมแต่ว่าอันเนี้ย
Well,
อันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยเป็น hairpiece นะ อันนี้เป็น hairpiece เนี่ย อันนี้เป็น hairpiece ไม่ใช่ผมยายณี เดี๋ยววันหลังจะเอาผมออกให้ดูนะ วันหลังจะเอาผมออกให้ดู เออ ผมบางๆไหม ผมมันหนา เดี๋ยววันหลังแม่หนูนา เอาผมออกแล้วมาโซข้างหลังให้เบิ่งเด้อ
Fall is
เพื่อคนอายุเท่าแม่หนูนา อันคนที่เป็นไว้ทงไว้ท้องนะทานโปรตีนพี่น้อง กินโปรตีนไว้ผู้ใดเป็นไว้ทงไว้ท้อง ท่านใดที่เป็นวัยทอง อายุสี่สิบกว่าปีกินโปรตีน ทานโปรตีนทานไว้เลยโปรตีนจากพืช โปร ที่จริงโปรตีนมันก็จากพืชหรอวะ แต่ว่าข่อยบ่ค่อยกินพวกเนื้อ เนื้อสัตว์ ข่อยบ่ค่อยกิน อ่า เนื้อ เป็นเนื้อควายน่ะแหมพี่น้อง เนื้อควาย เนื้อหมู เนื้อ เนื้อควายนี่บ่กินเลย เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมาทัก วันหลังเดี๋ยวมาแชร์ แชร์ อัน อัน อันผมมันร่วงนะแม่ ผมข่อยมันร่วง มันร่วงเดินกลางหัว ข่อยสิเว้าไปในไลฟ์สดนี่แหละเด้อ เว้าไปในไลฟ์สด เพราะว่า <laughs> บ่อยากให้คนมาถามสินะ เว้าไปแล้วก็จบไปเลยจังซี่นะ เออ เอามาแชร์ให้เบิ่งผู้ใดผมโลนๆน่ะ ผมร่วงน่ะ ผมร่วง ร่วงออกเป็นกำเป็นกำจังซี่แหม เฮาขาดโปรตีน เออ กลับเป็นไว้ท้อง มันหงุดหงิด เออ หงุดหงิดแล้วมันหงุดหงิดไว้ท้องอ่ะ โปร กินโปรตีนบ่เพียงพอ มื้อนี้ข่อยกินโปรตีนมาสองปีไว้ท้อง ไว้ท้องที่มันหงุดหงิดน่ะ ที่มันหงุดหงิด มันรำคาญ มันอะไรแบบนี้เนาะ อ่ะ แม่หนูนาจะพูด พูดไว้นะคะ พูดไว้ อืม เพราะว่ามันจะเสียเวลา <coughs> อันมันหงุดหงิด มันรำคาญ มันเห็นอะไรมันก็หงุดหงิด มันหงุดหงิด หงุดหงิด หงุดหงิด มันรำคาญ จั่งซี้นะ บัดทีนี้ก็เลยไปถาม เห็นคุณหมอโรงพยาบาลกรุงเทพบอกว่า ถ้าคนที่เป็นวัยทองจะต้องกินโปรตีนจากพืชพวกถั่ว ตระกูลถั่วหรือเป็นนมถั่วเหลือง เป็นน้ำเต้าหู้ ว่าซั่นว่า ข้อยก็โอ๊ย กูสิกินจั่งใดน้ำเต้าหู้ อยู่สวีเดนก็บ่มีน้ำเต้าหู้กิน ก็เลยไปหาซื้อบักถั่วมากินแหม กินบักถั่ว นั่งกินบักถั่วแล้วมันขี้เดียดแหมพี่น้อง มันสิฮาก กินไข่แดงบ่อยๆมันก็จะอ้วกจั่งซี้แหม มื้อนี้ข้อยก็เลยมาเริ่มต้นกินโปรตีน เนี่ยได้สองปีทานโปรตีนเนี่ยค่ะ แต่อันเนี้ยเป็นอะโวคาโดค่ะ เป็นอะโวคาโด เป็นโปรตีนจากพืชออร์แกนิก อ่า เป็นออร์แกนิกค่ะ ข้อยทานมาสอง จะเข้าสองปี เดี๋ยวก่อนนะ ปีสอง จะเข้าสองปีค่ะ รู้สึกว่า วัยทองเนี่ยมันลดฮอร์โมนน่ะมันลดระดับลง ลดระดับแล้วมันไม่หงุดหงิด มันไม่ อ่า มันบ่โมโห มันบ่หงุดหงิด มันบ่เป็นหงุดหงิดน่ะ มันลดระดับฮอร์โมนลง มันลดระดับฮอร์โมนลงค่ะ สวัสดีคุณยายนี พี่สมบัติ สวัสดีค่ะ พี่สมบัติ ติดตามเป็นกำลังให้ตกำลังใจให้ตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ แม่สมบัติ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ มื้อนี้แม่หนูนา อัน อัน ขออนุญาตคิดฮอดพวกเจ้าพอดีข้อยสิกลับบ้านขอนแก่นซั้นเดะ ข้อยก็เลยสิมานั่งไลฟ์สดเอาไว้ เว้าไว้หม้องนี้ล่ะ เพื่อหลายๆคนมีปัญหาเรื่องคือจั่งแม่หนูนา เออ ก็จะปิดไลฟ์สดแล้วก็จะไปจั่งซี้นะ เพราะว่าถ้ามานั่งรอให้คนเข้ามาจั่งซี้น่ะ มัน มันเสียเวลาจั่งซี้น่ะ มันเสียเวลา เออ <laughs> ก็เลยเว้าไว้ค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนดู เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนผ่านมาเห็น เออ เนาะ เนาะ เดี๋ยวแม่หนูนาก็จะขึ้นเครื่องกลับขอนแก่นแล้ว ขอบคุณค่ะพี่สมบัติค่ะ <coughs> บัดนี้ทานมาสองปีน่ะ พี่สมบัติ พี่ โอ้ พี่ พี่สมบัติบัดนี้กินมาสองปี คุณสมบัติ ผม ผมที่มันร่วงๆตรงกลางเนี่ย เดี๋ยวแม่หนูนาถ่ายให้ดูวันหลังนะคะ อันนี้แม่หนูนาใส่ hairpiece hairpiece ผมแท้ hairpiece ผมมันบ่ยาว เนี่ย รู้สึกว่าผมมันขึ้น ผมมันขึ้นเลย มันบ่เป็นเดินแหม เออ ผมเนี่ยมันไม่เดิน มัน มัน มันผมขึ้น <laughs> ค่ะ แล้วผมรู้สึกว่าผมมันหนาขึ้น แล้วผมมันดำ สันเดะ ความหมายน่ะ คือเอามานั่ง นั่ง มานั่งเว้าตรงนี้ เอาประสบการณ์ที่กินโปรตีนจากตัวเองมาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังทางช่องตัวเอง ทีนี้ เอฟ ซี หรือคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเผื่อมาเห็นคลิปนี้ เผื่อมีปัญหาเหมือนยายนี อย่าลืมทานโปรตีนไว้ จะกินโปรตีนแบรนด์ไหนก็กินได้เลย อยากทานโปรตีนแบรนด์ไหน หรือกินโปรตีนอะไรที่ถูกใจเราซื้อกินได้นะคะ มันดีกับตัวเองแล้วมันไม่เหนื่อย มันไม่เพลีย มันสดชื่น กินโปรตีนน่ะ อ่า ดีหมด มันไม่เหนื่อย แม่แม่ค่ะ อ่า เป็นฮอร์โมน รู้สึกว่าระดับฮอร์โมนมันลดลง มันไม่หงุดหงิด เป็นวัยทองน่ะ อืม แล้วผมร่วงๆน่ะ มันดันขึ้น เริ่มหนาขึ้น <laughs> เออ ยายนีกินอะไรถึงผมดกแนะนำด้วย อันพี่รวยถุงแกง พี่รวยถุงแกงแม่หนูนาทานโปรตีน อ่า แต่ว่าอันเนี้ยเป็น hairpiece นะ อันเนี้ยมันเป็น hairpiece คนสวยและรวยมาก เดี๋ยววันหลังแม่หนูนามา มาดึงผม hairpiece ออก แล้วแม่หนูนาจะให้เห็นผมที่มันบางๆอยู่ตรงเนี้ย ที่มันเหมือนหัวเด็กน้อยอะ จะเปิดให้ดูว่าผมมันขึ้นมันหนาขึ้น เนาะวันนี้ยายนีแต่งตัวยายนีจะกลับบ้านขอนแก่นค่ะ ยายนีก็เลยมาบอกล่วงหน้าไว้ว่า เอฟ ซี หรือผู้ติดตามแม่หนูนา ถ้าผู้ใดมีปัญหาเรื่องผม ผมที่มันไม่สวย ผมที่ไม่ดกไม่ดำ ผมที่มันไม่เกิดน่ะ หรือคนที่เป็นไว้ท้องหงุดหงิด อ่า สามารถกินโปรตีนได้ โปรตีนน่ะเลือกทาน เลือกทานที่ตัวเราชอบ เลือกโปรตีนเนี่ยทานที่ตัวของแม่ๆนะชอบกินโปรตีนแบบไหนทานไว้เลย ไม่มีเสียมีแต่ได้นะคะ ส่วนแม่หนูนาแม่หนูนากินโปรตีน อันนี้เป็นออร์แกนิก จากพืชแม่หนูนาก็
De åkte gjort I D-kort till Molly för att taxin
ซื้อมาทาน เป็นอะโวคา โด
kunde inte köra hennes I D-kort nu.
เออ มักรสชาติ อะโวคาโด
Så blev tvungen att åka och göra ett I D-kort. Du har inga grejer som måste checkas in nu.
กินมาสองปีมันเห็น ผลกับเจ้าของอีแม่ก่อนคำ
Allt, allt här. Allt här. Ingen necessär.
ผมมัน ผมมันคือผมเด็กน้อยนะแม่มองเนี่ย <laughs> อันนี้คือความจริงบ่ได้คิดตัว <laughs> แต่อันนี้ไซส์อันนี้ไซส์ hairpiece ไซส์ hairpiece แบบนี้ hairpiece แบบนี้ hairpiece อันนี้ชุดหนึ่งก็สามหมื่นเลยพี่น้อง
Kolla. Macke. Tjuren eller här
ผมแท้
här.
อันนี้ผมแท้ hairpiece hairpiece
De är okej.
เต็มหัวเนี่ยหมื่นสามหมื่นอันล่าสุดซื้อมาเนี่ยสามหมื่นสามหมื่นบาท แต่ว่าผมมันเกรดดี ผมมันเกรดดี เป็นผมผมผมประมาณนี้ผมแท้ประมาณนี้เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนนี่นี่ผมแท้สิประมาณนี้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่านี่ผมแท้ประมาณนี้แหละอ่าผมแท้ประมาณนี้แหละเนี่ยนี่นี่มันก็หนาขึ้นหนาขึ้นอยู่ มันก็พอดี โอเค perfect กันแหละ แต่ทีนี้เราก็อยากได้ผมยาวแล้วก็ไปซื้อ hairpiece มา มันบ่ล่ะมันมีให้เราใช้ มันมีให้เราซื้อมาใช้ เราก็ซื้อแม่งมาใช้เลย ใช่ไหม <laughs> มันมีผมแฮพิษให้เฮาไปซื้อมาใส่เฮาก็ไปซื้อมาใส่แม่มันโหลดสันตัวเฮาอยากงาม <laughs> เดี๋ยววันหลังมาเฮ็ดให้เบิ่งเด้อมื้อนี้สิไปแล้วคิดถึงนะจ๊ะคิดถึงนะจ๊ะคนสวยและรวยมาก I love you bye bye จุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บกลับบ้านขอนแก่นนะคะไปแล้วแท็กซี่มา <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านก็ไม่เกินชอบทัศนคติยายนีดูแล้วสบายใจน้องเลเซลแน่นอนอ่าคุณนานาสวัสดีค่ะแม่นานาสวัสดีค่ะพี่สมบัติพี่ลาเซลพี่รวยถุงแกงดูยายนีไปเรื่อยๆนะคะคนสวยและรวยมากยายนีไปสวีเดนรอบนี้ถ้าผู้ใดดูยายนีรู้เรื่องเรื่องพลังงานเนาะทางช่องอันยูทูบทางช่อง YouTube เนี่ยสิรู้เรื่องจะชอบเรื่องพลังงานใช่ไหมความรู้ถ้าในสายช่อง YouTube เนี่ยค่ะคนที่เสาะแสวงหาเรื่องพลังงานจะอยู่ในสายช่อง YouTube ใช่ไหมแต่ถ้า Facebook เนี่ยเขาไม่รู้เรื่องพลังงานเขาก็จะว่าเราน่ะเป็นบ้า Facebook สังเกตดูนะแต่ละแพลตฟอร์มมันไม่เหมือนกันแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มก็คือกันแต่ถ้าเป็น YouTube เนี่ยมันจะ worldwide ทุกอย่างโลกกว้างใหญ่กระทัดอยู่ที่ YouTube แต่ถ้า Facebook เราไปพูดเรื่องพลังงานถ้าคนไม่รู้จักเราเขาว่าเราเป็นบ้าเออจริงๆทีนี้ยายนีกลับสวีเดน <coughs> วันกลับสวีเดนช่วงธันวาช่วงธันวายายนีจะไปได้จะไปรับพลังงานที่สวีเดนเหมือนครั้งที่แล้วอืมยังไงเดี๋ยวมาเล่าสู่ฟังนะได้ยังไงก็จะมาเล่าสู่ฟังให้เขาเอิ้นว่าให้ให้แชร์แชร์ข้อมูลดีๆแชร์ข้อมูลที่มันที่มันฟื้นฟูสภาพจิตใจของเขาแชร์ข้อมูลอะไรที่มันเป็นสายพลังงานดีพลังงานบวกเฮ็ดให้จิตใจของเขามันอิ่มมีความสุขแบบนี้ค่ะอ่าแล้วเราก็จะไม่ยึดติดกับวัตถุพอเราเข้าใจเรื่องพลังงานเราจะไม่ยึดติดเรื่องวัตถุวัตถุมันต้องอยู่ใต้ตีนเราอย่าให้วัตถุมันอยู่บนหัวเรานะคะวัตถ้าเรารู้เรื่องพลังงานคนสวยและรวยมากพลังงานสายพลังงานสายจิตวิญญาณเนี่ยมันจะเป็นแท้มันสิบ่ขี้ตัวทีเนี้ยถ้าเราเข้าใจเรื่องเนี้ยให้เฮาอยู่ในเวอร์ชั่นที่มีความสุขอะไรเล็กๆน้อยๆของเราก็ช่างต่อให้มันหวีมันจะไม่สวยแบบเนี้ยเราก็หวีได้ไม่ต้องไปยึดติดว่าฉันจะต้องเป็นหวีสวยหวีอย่างนี้ก็หวีได้เห็นไหมกินข้าวไม่จำเป็นต้องหรูหราก็มีความสุขแบบเนี้ยอย่าให้วัตถุมันเป็นที่ยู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 เป็นหัวหน้าเขาวัตถุต้องอยู่ใต้ส้นตีนเรานั่นแหละค่ะเขาเอิ้นว่าเฮามีคุณค่าเวลาเรามีคุณค่ามากอ่า ทุกอย่างจะต้องอยู่ใต้ under เรา เพราะว่าเราเป็นคน คน organize ทุกอย่าง ไม่ใช่ของมา organize เรา คนเรา organize ทุกอย่าง เฮามีค่า เฮาแพง เราแพงเรามีค่า อ่า โอเคนะ เดี๋ยวยายนี่กลับไปสวีเดนรอบนี้ยายนี่มั่นใจ เพราะว่ายายนี่ฝันเห็นพระอาทิตย์ ฝันเห็นพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ ยายนี่รู้ sixth sense เจ้าของ ยายนูยายนี่รู้ sense ตัวเอง ทีนี้เวลาสุดท้ายนี่นะ เวลาที่เราจะกินข้าว เวลาที่เราจะกินข้าวจะทำอะไรก็ตามนะคะ ให้ขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆของเขาอีแม่ก่อนคำการขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเขาขอบคุณไว้บ่ต้องไปนั่งว่ากูขอบคุณแล้วกูจะต้องได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ต้องเขาขอบคุณไว้ให้มันติดนิสัยให้มันติดสันดานของเขาคือจังเขากินข้าวการขอบคุณ อืมเด้อการขอบคุณเหมือนเราขอบคุณอะไรไว้เนี่ย เหมือนเรากินข้าวนะคะ เหมือนเรากินข้าวทุกวันทุกวันทุกวัน การขอบคุณเหมือนกัน คือเฮานะไม่ปฏิเสธชีวิตของเฮาขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณไปเลย ไม่เสียหาย ทีนี้มันจะติดนิสัย มันจะติดสันดานเฮามันจะติดอยู่กับจิตใต้สำนึกของเฮาเฮาขอบคุณไปสักวันสักวันสักวันหนึ่ง พวกเจ้าจะรู้อิทธิพลของการขอบคุณนะคะ ขอบคุณไปไม่ต้องไปหวังผลตอบแทน เพราะว่าเฮามันมีค่าเฮาบ่ต้องไปขออะไรหวังผลตอบแทนนะจ๊ะ ค่าของเรามันเยอะ อย่าไปด้อยค่าตัวเอง แล้วก็มีความสุขของเจ้าของไป ความสุขเจ้าของนิดๆหน่อยๆอะไรก็ช่าง รอยยิ้มก็เป็นความสุขส่งต่อให้กับผู้คนอ่าความจริงใจอะไรก็ช่างที่เราส่งออกไปนะเป็นตัวเขาเขาส่งออกไปเลย เพราะตัวเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาเงินไปทำอะไรทำบุญเราก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้เงิน แค่รอยยิ้มของเขาเนี่ยต่อให้เขาบ่มีเงินแต่รอยยิ้มของฉันยิ้ม ยิ้มเห็นไหมเห็นไหมโอ้ยทำไมกูยิ้มแล้วกูรู้สึกว่า กูมีความสุขแต่ว่าอ่าเอ๊ะทำไมกูกูเห็นคนแล้วกูยินดีกับคนทำไมกูรู้สึกภายในกูมีความสุขแต่ว่าอ่าเอ๊ะทำไมกูได้ช่วยคนนี้นิดหน่อยโดยที่กูไม่หวังผลตอบแทนทำไมกูรู้สึกมีค่าจังเลยวะอ่าเดี๋ยวมันจะเริ่มมา เริ่มมาเริ่มมา พฤติกรรมของเขานั่นละไปแล้ว <laughs>
Samantha.
ไปก่อนนะคะ คนสวยและรวยมากจุ๊บจุ๊บจับจับจุบจุบสวัสดีค่ะ
Ja.
อืมไปแล้ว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 